สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Classic Bullet Classic ห้าร้อย นะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลย เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับออปชั่นและของแต่งจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะ อ่ะ มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากป้าลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านข้าง กุญแจครบ สอง ดอกนะฮะนี่ครับ ชุดแผงคอด้านบนนะครับ ไม่มีรอยครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีตาราง ปลอกแฮนด์เดิมครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอนะครับ รถคันนี้ไม่มีล้มแน่นอนนะครับ กับอ่างกระปุกมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดล่อนตาแมวสวยใสนะครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับ เป็นสีเดิมโรงงาน ฝาถังสวย ไม่มีคราบสนิม ตัวถังไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ กันรอยด้านข้างเดิมมีมาให้ด้วย เบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมครับ จากโรงงานไม่มีขาด ไม่มีรูด้านท้าย มีแหลกด้านท้าย สามารถบรรทุกสัมภาระด้านหลังได้อีก ด้านข้างก็มีให้ด้วยครับ สามารถใส่กระเป๋า แล้วก็แล้วก็บรรทุกสัมภาระได้เช่นเดียวกันนะฮะ ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับชิวด้านหน้าแต่ง นี่นะครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใส แทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ ชุดครอบโช้คด้านหน้าครับ สวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะฮะ ยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะครับ ขอบล้อด้านหน้านะครับ เป็นล้อเหล็กชุบโครเมียมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง ไม่มีคราบสนิมที่ลวดสวยนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าเครื่องนะครับ แห้งๆ ใสๆครับ ไม่มีหยดเยิ้มครับ คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่ง คอท่อด้านหน้านะครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับ ฝาวาล์วเดิมสวยไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องเต็ม แข็งเครื่องฝั่งขวานะฮะ ไม่มีรอยล้ม ล้มแปะนะครับ แลกเกอร์เดิมนะฮะ รอยกลึงเดิมจากโรงงาน ชักเท้าฝั่งขวายางเต็ม ขาเบรกหลังไม่คดไม่งอครับ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะ มาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยนะครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยครับผม สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานใดๆทั้งสิ้นครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับเป็นล้อเหล็กชุบโครเมียมไม่มีคราบสนิมที่ลวดสวยนะฮะ ด้านหลังครับบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้าย นี่ครับจานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนี่ฮะแล้วก็ดีครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างคันนี้เป็นโช้คหลังเดิมติดรถมาเลยกระเป๋าด้านข้างเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับนี่ฮะ อ่านี่ครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มๆแบบนี้ครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอยางเต็มเช่นเดียวกันแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแลกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องสวยเต็มทุกบรรทัดแน่นอนหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไฟทับทิมด้านหน้าอยู่ครบจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ คันนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกฟรีของเหลวทั้งคันก่อนส่งมอบนะฮะถ้าคุณมองหา ROYALENFIELD Bullet Classic ห้าร้อยนะครับรุ่นนี้มาคันนี้เลยครับเป็นรถปีใหม่ สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับของแต่งเลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกรอไมล์นะครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ